สวัสดีค่ะคุณผู้ชมนะคะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ รับชมบอนสีสวยๆที่บ้านนกน้อยบอนสีนะคะสำหรับวันนี้นะคะ พี่นกน้อยจัดทำคลิปตรงกับเช้าวันพุธที่ 11 กันยายนนะคะ พุทธศักราช 2567 ค่ะคุณผู้ชมนะคะ วันนี้มีมากมายนะคะ หลากหลายชนิดนะคะ แล้วก็หน้าไม้สวยๆนะคะ ฟอร์มสวยๆนำมาแบ่งปันกัน แล้วก็ที่สำคัญเลยวันนี้นะคะ ราคาค่ะคุณผู้ชมนะคะ เป็นราคาที่แบบว่า ลดนะคะ เทนะคะ ให้กับคุณผู้ชมนะคะ ได้นำนะคะ น้องบอนสีสวยๆนะคะ คนที่รักนะคะนำไปเลี้ยงกันให้ชื่นใจเลยนะคะคุณผู้ชมนะคะ แล้วก็ราคาสบายกระเป๋าค่ะ วันนี้นะคะ วันนี้ค่าจัดส่งนะคะ ในส่วนของค่าจัดส่งก็ มีการลดให้กับคุณผู้ชมด้วยนะคะ1 ถึง 3 ต้นนะคะคุณผู้ชม ค่าจัดส่งนะคะอยู่ที่ 40 บาทค่ะคุณผู้ชมนะคะ1 ถึง 3 ต้นนะคะ อยู่ที่ 40 บาทนะคะ ถ้าเกิดว่า 4 ต้นขึ้นไปนะคะ พี่น้อยจะส่งให้ฟรีนะคะคุณผู้ชมนะคะ แล้วก็มีทั้งแบบโอนแล้วก็แบบปลายทางนะคะ1 ถึง 3 ต้นนะคะ โอนอยู่ที่ 40 บาทนะคะ แต่ว่าปลายทางนะคะ ก็จะอยู่ที่ 60 บาทค่ะคุณผู้ชม ถ้ารับ 4 ต้นขึ้นไปนะคะ จัดส่งให้ฟรีนะคะ รอบจัดส่งนะคะ EP นี้ EP ที่ 38 นะคะคุณผู้ชม รอบจัดส่งก็คือเช้าวันเสาร์นะคะ เสาร์ที่ 11 12 13 14 ค่ะคุณผู้ชมนะคะ เช้าวันเสาร์ที่ 14 นะคะ กันยายนนะคะ พี่น้อยจะส่งให้ สำหรับทุกบ้านทุกออเดอร์ที่สั่งจองกันเข้ามานะคะ แล้วก็ ท่านที่รับชมแล้วนะคะ ชื่นชอบถูกใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้นไหน กระถางไหนสามารถโทร และแอดไลน์นะคะ ได้ที่ 065-332-5515 นะคะ คุณผู้ชมนะคะ นี้เลยวันนี้นะคะมีอะไรนะคะนำมาแบ่งปัน ให้กับคุณผู้ชมกันบ้างนะคะ นี่เลยนะคะ คุณผู้ชมนี่ค่ะ พี่น้อยพา ชมคร่าวๆกันก่อนนะคะ วันนี้มีอะไรมาแบ่งกันบ้างนะคะ นี่เลยแบบนี้เลยนะคะ รับชมกันให้สบายใจนะคะ คุณผู้ชมถูกใจเนี่ย คอยรับน้องกันไปดูแลนะคะสำหรับท่านที่ไม่มีไลน์ไม่เป็นไรนะคะ สามารถโทรที่เบอร์นี้แหละ เข้ามาสอบถามกันได้จะชมตอนไหนจะชมย้อนหลังนะคะ พี่น้อยทิ้งคลิปนี้ไว้หน้าช่องเลยนะคะคุณผู้ชม แล้วก็สำหรับท่านที่ทักแอดแชทไลน์กันไว้เนี่ยพี่น้อยก็จะส่งคลิป ให้เปิดดูกันสบายสบายที่บ้านเลยนะคะคุณผู้ชม เอาละค่ะ ก่อนที่จะลงรายละเอียดนะคะ ขอเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะ ขอฝากนะคะช่อง YouTube บ้านนกน้อยบอนสีด้วยนะคะคุณผู้ชมนะคะ ช่วยกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปแล้วก็หาบอนสีสวยๆนะคะนำมาแบ่งปันให้กับคุณผู้ชมในราคาเบาๆกันด้วยค่ะคุณผู้ชมนะคะ แล้วก็ ส่งกำลังใจนะคะคุณผู้ชมให้กับพี่น้องนะคะ เมื่อเช้านี้ได้ ดู ข่าวนะคะคุณผู้ชมเนาะ ส่งกำลังใจให้กับพี่น้องชาวเชียงรายด้วยนะคะคุณผู้ชมอุทกภัยใหญ่หลวงเนาะน้ำท่วมนะคะคุณผู้ชมในส่วนของ ด่านนะคะทางที่เราเคยไปเที่ยวกันเนาะจะเป็นสถานที่ที่จำหน่ายสินค้าแล้วก็ของฝากมากมายเลยทางแม่สายนะคะคุณผู้ชมเอาใจช่วยนะคะ ขอให้พ้นผ่านวิกฤต นี้โดยเร็วนะคะ แล้วก็ส่งกำลังใจให้กับทุกท่านเลยที่ประสบปัญหาประสบอุทกภัยอยู่นะคะคุณผู้ชม เราพี่น้องชาวไทยด้วยกันเนาะเอาละค่ะ เดี๋ยวพี่น้องน้อยนะคะ จะพาคุณผู้ชมนะคะ เริ่มรับชมกัน เดี๋ยวเราไปชมกันที่กระถางแรกกันเลยค่ะ ต้นแรกนี่ก็จะว้าวกันหน่อยนะคะ คุณผู้ชมนะคะ ว้าวกันแต่เช้าเลยอะ อันนี้คือนางรักสดเทวีนะคะ ไม้เก่าไม้โบราณโอ้โห สวยนะคะคุณผู้ชมยังไม่ต้องพูดเยอะเลยค่ะคุณผู้ชมเนี่ยหลายท่านนะที่ ชมอยู่เนี่ยแล้วจะเห็นหน้าไม้แบบนี้นะคะคุณผู้ชมลักษณะใบดู นะคะดูดิลวดลายของนางรากสดเทวีนะคะคุณผู้ชมพี่น้อยพาชมเนี่ย สวยมากนะคะ อันนี้มือหนึ่งนะคะเดี๋ยวซูมให้ดูอีกรอบหนึ่งนี่ ความชัดนะคะคุณผู้ชมความชัด ลวดลายบนพื้นใบนะคะ นี่แบบนี้เลยนี่ นะคะ ฝ่ามือนี้ไม่ต้องพูดถึงนะคะคุณผู้ชมใหญ่มากนะคะสำหรับ นางรักสดเทวีกระถางนี้นะคะ พี่น้อยก็พามาเรียกน้ำย่อยเช้าๆแบบนี้แหละ เนี่ยเผื่อว่าใครนะคะ อยากจะได้ไปทำแม่พันธุ์เนาะ สวยมากแล้วก็นี่มาในไซส์กระถาง6อันนี้ไม่ได้อัพนะคะ ก็คือไม่มีเวลาในการอัพแล้วก็มีต้นเล็ก ๆ ด้วยนะนี่ค่ะ สามารถแยกได้นั่นแหละนี่แหละ ไม้ลงหัวแล้วนะคะคุณผู้ชมสวยมาก อันนี้หน้าแม่พันธุ์จะเป็นลักษณะนี้เลยมาอันนี้อยู่ในไซส์กระถาง6นิ้ว ถ้าเกิดว่าจัดส่งเนี่ยพี่น้อยก็จะต้องค่อยๆนะคะคุณผู้ชมระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งเลยนะใบนะคะ สวยมาก ถ้าใครสนใจกระถางนี้นะคะ ให้เลยค่ะคุณผู้ชมนะคะ แบ่งที่ ไปทำจำนวนได้เนาะ ได้เลยนะคะคุณผู้ชมเนี่ยหน้าสวยๆแบบนี้นะคะ ให้ที่250 บาทนะคะคุณผู้ชมนางรักสดเทวีต้นนี้กระถางนี้นะคะ มีต้นเดียวกระถางเดียวนะคะ นี่เรามาเรียกน้ำย่อยกัน สวยๆงามๆแบบนี้เลย อันนี้ไม้มีอายุนะคะคุณผู้ชมลงหัวแล้วนะคะ นี่ลงรายละเอียดกันให้ดูเลยอ้าวสนใจสอบถามกันเข้ามาได้ค่ะคุณผู้ชม ต่อกันที่ลูกไม้นะคะเป็นลูกไม้ใบหอกหน้าเข้มนะคะคุณผู้ชมนี่ลักษณะหน้าน้องจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ ฟอร์มนี้นะคะหน้านี้เลยนะคะพี่น้อยยังมีอยู่อีกหนึ่งกระถางนะคะคุณผู้ชมวันนี้ให้ราคาพิเศษนะคะ ลูกไม้ใบหอกสวยๆนะคะคุณผู้ชมนี่เลย ให้ไปนะคะที่120 บาทนะคะคุณผู้ชมฟังไม่ผิด ให้กันไปเลยนะคะ120 บาทใครที่ยังไม่มีใบหอกสวยๆนะคะเป็นลูกไม้นะคะ ลูกไม้หน้าเข้มๆสีน้ำตาลแล้วก็ป้ายมาแบบนี้สวยมากนะคะคุณผู้ชม120 บาทนะคะราคาดีมากสบายกระเป๋าเลยค่ะวันนี้นะคะรับชมต่อเนื่องนะคะคุณผู้ชมคลิปนี้รับรองว่าคุ้มแน่นอนค่ะ กระถางที่2นะคะอันนี้ เป็นลูกไม้เหมือนกันนะคะอันนี้มาในไซส์8 นิ้วนะคะคุณผู้ชมกระถางแรก5 นิ้วนะคะอันนี้8 นิ้วค่ะคุณผู้ชมหน้านี้ นะคะ นี่เลยนะคะสวยๆแบบนี้เลยเอาไว้ค่อยๆหน่อยจ้ะนี่หมุนให้คุณผู้ชมดูนะคะดูความแข็งแรงนี่หลอดใหม่ก็แทงมาเรื่อยนะคะคุณผู้ชมแบบนี้นะคะนี่สวยๆเลยค่ะ ลูกไม้เหมือนกันนะคะหน้านี้กระถางนี้ค่ะต้นนี้พี่น้อยให้ที่200 บาทนะคะคุณผู้ชมเนี่ยต้นนี้นะคะ200 บาทแล้วก็ทางด้านในนะคะเราไปที่มนบางแสนมนบางแสนฟอร์มสวยๆใบดกใบเยอะนะคะมาในไซส์ กระถาง5 นิ้วนะคะคุณผู้ชมดูที่เป็นกอเลยนะคะฟอร์มสวยมากนะคะวันนี้ให้ราคาพิเศษมนบางแสนสำหรับคลิปนี้นะคะ พี่น้อยแบ่งให้เลยค่ะคุณผู้ชมนะคะที่200 บาทนะคะคุณผู้ชมนะคะใครไวนะคะใครได้นะคะคุณผู้ชมชื่นชอบถูกใจนะคะโทรและแอดไลน์กันเลยนะคะได้ที่065นะคะ332 5515ค่ะคุณผู้ชม ต่อกันที่ต้นนี้กระถางนี้กันต่อนะคะเทวีสุริยาค่ะคุณผู้ชมนะคะ หน้าไม้สวยๆมาในไซส์กระถาง5 นิ้วนะคะแบบนี้อ้าวพี่น้อยหมุนสีชมพูนะคะ ค่อนไปทางบานเย็นนะคะทรงสวยๆล้นกระถางเนี่ยล้นขึ้นมาล้นกระถางขึ้นมาแบบนี้แล้วนะคะคุณผู้ชมแบบนี้เลยนะคะนี่เลย สวยๆเลยวันนี้ให้ราคาพิเศษนะ150 บาทค่ะคุณผู้ชมนี่เลยนะคะเทวีสุริยานะคะกระถางนี้5 นิ้ว150 บาทค่ะคุณผู้ชมนะคะต่อกันทางด้านนี้กันต่อนะคะ พระยาดำรงราชานุภาพค่ะคุณผู้ชมสวยๆแข็งแรงแข็งแรงนะคะ คัดสวยๆต้นโตๆมาให้เลยค่ะคุณผู้ชมนะคะหน้าไม้แบบนี้ลักษณะใบมันวาวนะคะมีสีสันป้ายนะคะแล้วก็สวยๆกันเลยแบบนี้เลยแข็งแรงนะคะคุณผู้ชมความสูงนี่ก็ประมาณนี้เลยนะคะ1ไม้บรรทัดนะคะ วันนี้ให้ที่ 120 บาทนะคะ ฟังไม่ผิดนะคะคุณผู้ชม 120 บาทนะคะ ต้นนี้กระถางนี้ค่ะพระยาดำรงราชานุภาพนะคะ เป็นไม้เก่า ไม้โบราณนะคะคุณผู้ชม แล้วก็ทางด้านนี้นะคะ ต่อกันที่กิติมาเจจิรานะคะ เป็น กระถาง 5 นิ้วนะคะ ใหญ่ๆ ล้นๆค่ะคุณผู้ชมแบบนี้ไม้ลงหัวนะคะ นี่แบบนี้เลยนะคะ กิติมาเจจิรานะคะ มาหน้านี้เลย ป้ายสวยๆนะคะคุณผู้ชมนี่ให้ดูกันนะคะ นี่ใบไม้นะคะแถวกลางก็ว้าวกิติมาเจจิรามองแล้วสบายสบายตานะคะคุณผู้ชมเขียวอ่อนๆละมุนละมุนนะคะ ต้นนี้กระถางนี้ค่ะ พี่น้องน้อยนะคะ แบ่งปันที่100นะคะ60 บาทค่ะคุณผู้ชมนะคะ กิติมาเจจิรานะคะ160 บาทนะคะ นี่เลยสวยๆเลยอ๋อแก้ไขดีกว่าเนาะ50 ไปเลยค่ะคุณผู้ชม150 บาทนะคะ กิติมาต้นนี้กระถางนี้ไม้มีอายุและลงหัวแล้วนะคะคุณผู้ชมนี่เลย ถ้าเกิดว่าใครอยากได้นะคะ นี่เลยมีกระถางเดียวค่ะ สามารถโทรเข้ามาได้นะคะ นี่ค่ะคุณผู้ชมนะคะ สวยๆเลยนะคะสำหรับวันนี้ราคาสบายกระเป๋านะคะ อย่างที่บอก นะคะ โทรและ add ไลน์นะคะ จดชื่อไว้เลยและโทรหาพี่น้องน้อยนะคะ เดี๋ยวเรารับสายกันค่ะคุณผู้ชม ต่อกันที่ต้นนี้กระถางนี้กันต่อหน้าไม้สวยมากๆค่ะคุณผู้ชมเนี่ย นะคะเศรษฐีปีชวดสวยมากนะคะขางนี้ยอมรับเลยนะคะ หน้าไม้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่หลอดใหม่แทงขึ้นมาในการอวบอ้วนสมบูรณ์และแข็งแรงนะคะ นี่เลยเราคัดสวยๆมาให้เลยนะคะคุณผู้ชมนะคะ เศรษฐีปีชวดนะคะ หน้างามๆแบบนี้มาในไซส์กระถาง 5 นิ้วนะคะ อันนี้นะคะมีกระถางเดียวด้วยนะคะคุณผู้ชม พี่น้อยแบ่งปันนะคะ ให้ที่ 200 บาทนะคะ คุณผู้ชมนี่เลยสวยมากนะคะ นี่เลย ท่านใดถูกใจก็โทรมาได้นะคะ 065332 นะคะ 5515 ค่ะคุณผู้ชม มาต่อกันที่ต้นนี้กระถางนี้กันต่อค่ะคุณผู้ชมนะคะ ไม้มีน้อยนะคะ และก็มีจำนวนน้อยในตลาดแล้วด้วยนี่ กระถาง 6 นิ้วสวยๆเลยนะคะ ป้ายชมพูชมพูนะคะ นี่เลยค่ะคุณผู้ชมนะคะ นี่หลอดใหม่ก็เตรียมนะคะ จะแทงขึ้นมาอยู่แล้วนะคะ นี่ค่ะเห็นอยู่นะคะ อันนี้กระถาง 6 นิ้วอัพขึ้นมาให้ที่ไซส์ 6 นิ้วเลยนะคะ องค์หญิงธัญการนะคะ นี่สวยๆหน้าไม้สวยๆแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชม แล้วก็หายากด้วยนะคะ วันนี้นะคะได้มา1กระถางค่ะคุณผู้ชม แล้วก็แบ่งปันนะคะ ให้คุณผู้ชมนะคะ รับไปนะคะคุณผู้ชมให้ที่ 180 บาทนะคะคุณผู้ชม องค์หญิงธัญการนะจ้ะไม้สวยๆนะคะ ลักษณะสวยๆแบบนี้นะคะ 180 บาทค่ะ ต่อกันที่หลวงตาค่ะคุณผู้ชมนะคะ หลวงตาเมืองนะคะหน้าสวยๆเลยนะคะต้นใหญ่ไซส์จัมโบ้นะคะแบบนี้เลยนะคะนี่สวยมากนะคะหลวงตานะคะสวยๆเลยค่ะคุณผู้ชมนะคะ วันนี้นะคะมาในไซส์กระถาง5นิ้วนี่ล้นๆแบบนี้เลย นี่นะคะแข็งแรงมากนะคะคุณผู้ชมหน้าไม้แบบนี้ นี่ค่ะคุณผู้ชมสวยนะคะ หลวงตาวันนี้นะคะพี่น้อยแบ่งปันค่ะคุณผู้ชมให้ที่120 บาทอ้าวใครไวใครได้นะคะ มีเพียงแค่กระถางเดียวนะคะ หลวงตาเมืองค่ะคุณผู้ชมหน้าไม้สวยและแข็งแรงนะคะเลือกชมเลือกดูกันได้ค่ะคุณผู้ชมนะคะถูกใจนะคะค่อยรับน้องไปดูแลค่ะคุณผู้ชม ต่อกันที่ไม้เหลืองกันบ้างนะคะคุณผู้ชมเขียวเหลืองสวยๆสบายตาเช่นเดียวกันนะคะพรพุทธะนะคะนี่เลยหน้านี้หน้านี้นะคะนี่ พรพุทธะค่ะคุณผู้ชมเนาะ นี่นะคะยังนะคะมีแบ่งปันอีกแค่หนึ่งกระถางเท่านั้นนะคะพรพุทธะนะคะวันนี้ พี่น้อยให้ที่150 บาทค่ะคุณผู้ชมนะคะให้กันไปเลยนะคะราคาสบายกระเป๋าสำหรับคลิปนี้ EP ที่38นะคะใครดูก่อนเลือกชมก่อนได้ก่อนค่ะคุณผู้ชมนะคะต่อกันทางด้านนี้ค่ะเป็นลูกไม้นะคะลูกไม้ชมพูสวยๆเลยนะคะช่วงนี้ลูกไม้มีหลากหลายแบบนะคะคุณผู้ชมนี่ก็อีกหนึ่งแบบนะคะนี่ก็เป็นลูกไม้ค่ะแนวชมพูชมพูนะคะสวยมากแนวโทนบานเย็น นะคะใครอยากได้นะคะคุณผู้ชมนี่สวยๆเลยฮาฟครึ่งเลยนะคะนี่เป็นสายพันธุ์สวยๆเลยนะคะ ลูกไม้กระถางนี้มาในไซส์5นิ้วนะคะนี่เลยพี่น้อยให้ดูนี่ แข็งแรงมากใครชอบลูกไม้นะเอาไปคู่กันหลายๆแบบชมพูอ่อนชมพูเข้มนะคะคุณผู้ชมมีลวดลายเยอะแยะมากมายใบดกใบเยอะนะคะประมาณนี้เลยอ้าวให้ไปค่ะคุณผู้ชมนะคะลูกไม้ต้นนี้นะคะให้ที่200 บาทนะคะคุณผู้ชมนี่สวยๆเลยนะคะ สวยมากนะคะลูกไม้สวยๆค่ะคุณผู้ชมนะคะ แล้วก็ทางด้านในนะคะเราต่อกันที่สีเทพารักษ์นะคะมีแค่ต้นเดียวนี่แหละนะคะคุณผู้ชมหน้าไม้สวยๆเข้มๆแบบนี้ เราก็ให้กันไปเลยที่100 บาทนะคะใครไวใครได้ค่ะคุณผู้ชมกระถาง5นิ้วนะแบบนี้เลย งามๆเลยนะคะคุณผู้ชมแบบนี้นะคะ สีเทพารักษ์นะคะ100 บาทค่ะคุณผู้ชม มาถึงต้นนี้กระถางนี้กันต่อค่ะคุณผู้ชมนะคะหนุมานตัว9นะคะเป็นไม้ที่หลายท่านยังไม่มีหรอกนะคะพี่น้อยคิดว่าเช่นนั้นนะ อันนี้ได้มาสวยๆเลยนะคะคุณผู้ชมนี่สีชมพูเนี่ยจะเต็มใบอย่างนี้เลยนะลักษณะใบเนี่ยก็คล้ายๆกับ นางราชเทวีเลยนะเนี่ยลักษณะใบไทยนะคะแล้วก็มีแบบนี้เลย นี่นะคะคุณผู้ชมสวยมากนะคะเป็นตระกูลหนุมานเนาะ แบบนี้เลยนะคะสวยๆค่ะคุณผู้ชมนะคะมีมา กระถาง6นิ้วเนี่ย2กระถางนะคะอันนี้เป็นกระถางที่1นะคะพี่น้อยแบ่งปันค่ะคุณผู้ชมให้ที่150 บาทนะคะหนุมานตัว9ค่ะคุณผู้ชมแบบนี้เลยนี่นะคะ สวยๆเลยค่ะคุณผู้ชมนะคะกระถางที่1นะคะ นี่แล้วก็ต่อกันอีกนะคะทางด้านหลัง นะคะ อีกหนึ่งกระถางนะคะ ว้าวกันไปเลยนะคะคุณผู้ชม150 บาทเช่นเดียวกัน สวยมากนะคะคุณผู้ชม แข็งแรงนะคะ กระถาง6นิ้วนะคะหนุมานตัว9ค่ะคุณผู้ชมเนี่ย ฟอร์มนี้นะคะ หน้านี้นะคะคุณผู้ชมไม่สวยได้ยังไงนะคะ คัดสวยๆมาให้กันเลยนะคะคุณผู้ชมเนาะ ก็150 บาทค่ะและทางด้านในนะคะ เพชรสุวรรณโชติค่ะคุณผู้ชมโคตรจี๊ดเลยนะคะกระถางนี้อ้าวพี่น้อยนะคะให้ไปเลยนะคะคุณผู้ชม100 บาทนะคะกระถาง5นิ้ว ใครไว้ใครได้นะคะช่วงท้ายยิ่งเทค่ะคุณผู้ชมแบบนี้เลย สวยๆเลยนะคะไม้วันนี้ค่ะ แล้วก็ยังมีเทวีสุริยานะคะหน้านี้ค่ะคุณผู้ชมนะคะหน้านี้ไซส์นี้ ต้นนี้เลยนะคะนี่5นิ้วนะคะเทวีสุริยาเผื่อว่าใครอยากได้นะคะแล้วแต่ชอบนะคะคุณผู้ชมพี่น้องน้อยแบ่งปันตามหน้าไม้อย่างที่บอกนะคะต้นนี้กระถางนี้นะคะ100ให้ที่120 บาทนะคะคุณผู้ชม เทวีสุริยาค่ะนี่สวยๆใบดกใบเยอะแบบนี้แหละนะคะแล้วแต่ชอบนะคะชมกันได้เลยค่ะเลือกกันตามใจชอบนะคะคุณผู้ชมเนี่ย แบ่งปันตามหน้าไม้นะคะแล้วก็ ลูกค้าหลายๆท่านน่ะก็คือเลี้ยงไว้ชมนะคะคุณผู้ชม บางท่านนะอยากจะ บอกอยากจะแนะนำนะคะว่าทำไมพี่น้อยไม่เอาไม้โน่นนี่นั่นมานะคะอันนี้ก็ไปตามสเต็ปนะคะคุณผู้ชมเนาะนี่เลยเราค่อยๆขยับค่ะคุณผู้ชมขยับแรงไม่ได้ค่ะช่วงนี้นะคะต่อกันทางด้านนี้ขุนรัตนาวุฒิต่อเลยนะคะ เทกันไปเลยค่ะ100 บาท ขุนรัตนาวุฒิเนาะ ใครอยากได้นะคะรีบโทรเข้ามาเลยนะคะ1 ถึง 3 ต้นค่าจัดส่ง40 บาทแบบโอน60 บาทแบบปลายทางนะคะ4ต้นขึ้นไปส่งให้ฟรีค่ะ ทางด้านนี้สาวนครชัยศรีเอาไปเลยค่ะคุณผู้ชมให้กันไปเลย100 บาทค่ะคุณผู้ชมนะคะ นี่ ไม่ได้พูดอะไรนะเขาบอกว่าอะไรนะ ไม่ได้โกหกนะคุณผู้ชมนี่เลยนะคะ นี่เอาไปเลย100 บาทสาวนครนะคะคุณผู้ชมท้ายคลิปยิ่งเทค่ะคุณผู้ชม100 บาทนะคะ แล้วก็มาถึงเพชรเจ็ดสีนะคะนี่อีกหนึ่งต้นหนึ่งกระถางนะคะที่ได้มาเนาะแบ่งปันกันไปนะคะ100 บาทค่ะคุณผู้ชม ใครไว้ใครได้นะนี่เลยสวยๆเลยคุณผู้ชมนี่ สวยมากนะคะ5นิ้วนะคะ100 บาทเพชรเจ็ดสีค่ะอ้าวทุ่งนเรศวรนะคะให้ไปที่100 บาทค่ะคุณผู้ชมนะคะอย่าช้านะคะไปกันแบบไวๆเลยราคาสบายกระเป๋านะคะบอกแล้วว่าคลิปนี้ใครพลาดนี่โอ้โหไม่รู้จะพูดยังไงเลย ต้นสูงเกือบ1ไม้บรรทัดอยู่แล้วนะคะเลยค่ะคุณผู้ชมเนาะ100 บาทค่ะ ค่ะคุณผู้ชมนะคะและนี่ก็คือบอนสีสวยๆนะคะที่พี่น้อยนำมาแบ่งปันกันวันนี้ราคาเบาหวิวนะคะแล้วก็ เรามีโปรโมชั่นลดนะคะให้กับคุณผู้ชมกันด้วยนะคะก็อย่างที่บอกเลยนะคะคุณผู้ชมเนาะ มีทั้งแบบโอนและปลายทางค่ะคุณผู้ชมนะคะเลือกกันได้เลยถูกใจและโทรเข้ามาได้ที่065นะคะ332 5515ค่ะแล้วก็ท้ายคลิปนี้นะคะพี่นกน้อยขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งเข้ามาให้ด้วยนะคะแบ่งปันกันไปตามหน้าไม้นะคะคุณผู้ชมไม่ได้คิดอะไรมากนะคะคิดแค่แบ่งปันแล้วก็มีความสุขในการเลี้ยงผู้รับก็มีความสุขนะคะผู้แบ่งปันไปก็มีความสุขนะคะคุณผู้ชม ขออนุญาตส่งมอบความอวยพรนี้นะคะผ่านช่อง YouTube บ้านนกน้อยบอนสีให้กับคุณผู้ชมที่แวะผ่านเข้ามาทุกท่านเลยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขในทุกวันจะทำการงานสิ่งใดขอให้สำเร็จผล พบเจอแต่คนดีๆสิ่งดีๆนะคะคุณผู้ชมมีสุขภาพร่างกายนะคะสมบูรณ์แข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บและที่สำคัญนะคะหยิบจับอะไรก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยอาชีพการงานไหนก็ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองค้าขายดีๆนะคะคุณผู้ชม แล้วก็เฮงเฮงปังปังนะคะโชคดีมีโชคลาภกันทุกคนค่ะท้ายคลิปนี้นะคะขอบคุณทุกๆออเดอร์นะคะที่อุดหนุนนะคะที่ส่งกำลังใจเข้ามาให้กับพี่นกน้อยในทุกๆคลิปเลยขอบคุณมากมายจากใจนะคะกลับมาพบกับพี่นกน้อยได้ใหม่นะคะใน EP ถัดไปสำหรับใน EP นี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ